นิทานสอนใจ เรื่อง กระจกวิเศษของหัวใจ ในอาณาจักรแห่งหนึ่งที่ถูกโอบล้อมด้วยป่าลึกและภูเขาสูง มีเมืองเล็กๆที่ชื่อว่า ดาราพร ซึ่งเป็นที่อยู่ของผู้คนที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา พวกเขามีชีวิตที่เรียบง่ายและช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ แต่ว่าในเมืองนี้ก็ยังคงมีบางคนที่ยังไม่รู้จักคุณค่าที่แท้จริงของตัวเองและผู้อื่น ณ ใจกลางเมืองดาราพร มีร้านค้าลึกลับที่ชื่อว่า ร้านกระจกวิเศษของหัวใจ ร้านนี้มีลักษณะเป็นกระท่อมเล็กๆที่สร้างจากไม้เก่าแก่ และมีกระจกบานใหญ่ติดตั้งอยู่ทางหน้าร้าน ผู้คนที่ผ่านไปมามักจะรู้สึกประหลาดใจเมื่อมองกระจกนี้ เพราะมันดูเหมือนจะส่องประกายเรืองรอง เหมือนจะมีกระแสเวทมนต์บางอย่างไหลเวียนอยู่ภายใน ในวันหนึ่งมีเด็กสาวชื่อว่ามาลินี เธอเป็นเด็กที่ขี้อายและมักรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ ไม่สวยงามเหมือนเพื่อนๆ และไม่เก่งในสิ่งที่ทำ วันหนึ่งขณะที่มาลินีกำลังเดินผ่านร้านกระจกวิเศษ เธอเห็นประกายแสงแวววาวจากกระจก และรู้สึกถูกดึงดูดให้เข้าไปในร้าน เมื่อมาลินีเข้าไปในร้าน เธอพบกับหญิงชราผู้เป็นเจ้าของร้าน ชื่อว่าแม่มดเอเลนา ซึ่งเป็นคนที่มีดวงตาอบอุ่น และรอยยิ้มอ่อนโยน มาลินี เจ้ากำลังมองหาบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม เอเลนาถามด้วยเสียงนุ่มนวล ข้า ข้าไม่รู้ ข้าแค่รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่ดึงดูดข้าเข้ามา มาลินีตอบด้วยความลังเล เอเลนาชี้ไปที่กระจกบานใหญ่กลางร้าน นี่คือกระจกวิเศษของหัวใจ เจ้าสามารถเห็นสิ่งที่อยู่ในหัวใจของเจ้าได้ ผ่านกระจกนี้ ลองมองเข้าไปสิ มาลินีค่อยๆเดินเข้าหากระจก และมองเข้าไปอย่างกล้าๆกลัวๆ สิ่งที่เธอเห็นทำให้เธอประหลาดใจมาก ในกระจกไม่เพียงแต่สะท้อนภาพของเธอเท่านั้น แต่ยังสะท้อนภาพของเธอที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความมั่นใจ เธอดูสวยงามและเปล่งประกาย ไม่เหมือนกับที่เธอเคยมองตัวเองมาก่อน มาลินีรู้สึกประทับใจกับสิ่งที่เห็น และกลับมาที่ร้านกระจกวิเศษทุกวัน เพื่อมองดูตัวเองในกระจก วันหนึ่ง เธอตัดสินใจนำเพื่อนสนิทของเธอชื่อรัตนามาที่ร้านด้วย รัตนาเป็นเด็กสาวที่มีปัญหาครอบครัว ทำให้เธอขาดความรักและความอบอุ่น เธอมักจะทำตัวหงุดหงิดและไม่เชื่อใจใคร เมื่อรัตนาเห็นกระจก เธอก็แค่หัวเราะเบาๆ มันก็แค่กระจกธรรมดา ข้าไม่เห็นว่ามันจะวิเศษตรงไหนเลย เอเลนาจึงยิ้มและบอกว่า ลองมองเข้าไปด้วยหัวใจที่เปิดกว้างนะ รัตนา แล้วเจ้าจะเห็น รัตนาเดินเข้าหากระจก แต่ภาพที่ปรากฏในกระจก กลับไม่ใช่ภาพของเธอที่เต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยวเช่นที่เธอคิดไว้ แต่เป็นภาพของเธอที่กำลังร้องไห้อย่างเจ็บปวด นี่มันอะไรกัน ข้าไม่อยากเห็น รัตนาร้องออกมาด้วยความตกใจ เอเลนาจึงพูดเบาๆว่า กระจกนี้สะท้อนความรู้สึกแท้จริงที่อยู่ในใจเจ้า รัตนา เจ้าต้องยอมรับความเจ็บปวดในใจ เพื่อที่เจ้าจะได้เรียนรู้ที่จะรักตัวเอง รัตนาเริ่มเข้าใจว่าความโกรธของเธอมาจากความเจ็บปวดที่เธอไม่เคยยอมรับ เธอเริ่มร้องไห้ออกมาอย่างแรง และรู้สึกว่าภายในใจของเธอเริ่มคลายลง เมื่อเรื่องของกระจกวิเศษแพร่สะพัดออกไป คนในเมืองเริ่มหลั่งไหลเข้ามาเพื่อมองหาคำตอบในใจของตัวเอง วันหนึ่งชายหนุ่มชื่อการัน ที่มีความกลัวในใจเกี่ยวกับอนาคตของเขา เขาไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเองเลย และคิดว่าตัวเองไม่มีวันสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ การันตัดสินใจลองเข้ามาที่ร้านกระจกวิเศษ เมื่อเขามองเข้าไปในกระจก เขาเห็นภาพของตัวเองกำลังยืนอยู่หน้าผาสูงชัน เขาดูเหมือนจะกลัวและลังเลว่าจะก้าวไปข้างหน้าหรือไม่ เอเลนาเห็นเช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่า เจ้ากำลังมองเห็นความกลัวในใจของเจ้า กระจกนี้แสดงให้เจ้าเห็นว่า ความกลัวของเจ้าไม่ได้อยู่ในอนาคต แต่มันอยู่ในความคิดของเจ้าเอง เจ้าต้องเชื่อมั่นในตัวเอง และก้าวข้ามความกลัวนี้ไปให้ได้ การันเริ่มเข้าใจว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับความกลัวในใจของเขา เขาเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ และกล้าที่จะลองทำตามความฝันของเขา ไม่นานเรื่องราวของกระจกวิเศษได้แพร่กระจายไปทั่วอาณาจักร และดึงดูดความสนใจของเจ้าชายพีรัน เจ้าชายหนุ่มที่มีปัญหาด้านความเชื่อมั่น และมักมองว่าตัวเองไม่ดีพอสำหรับบทบาทที่เขาต้องรับผิดชอบ เจ้าชายเดินทางมายังเมืองดาราพร และเข้าไปในร้านกระจกวิเศษ เมื่อเขามองเข้าไปในกระจก เขาเห็นภาพของตัวเองที่ถูกล้อมรอบด้วยเงามืด และเสียงที่ดังขึ้นเรื่อยๆ เป็นเสียงของคนที่ตำหนิเขา เจ้าทำไม่ได้ เจ้าช่างอ่อนแอ เสียงเหล่านี้ทำให้เจ้าชายรู้สึกถึงความหวาดกลัวและกดดัน เอเลนาจึงพูดขึ้นว่า เจ้าชายพีรัน สิ่งที่เจ้ากำลังเห็น คือความคาดหวังและความกดดันที่เจ้าแบกรับอยู่ แต่จงจำไว้ว่า กระจกนี้ไม่สามารถสะท้อนอะไรได้เลย นอกจากสิ่งที่อยู่ในใจของเจ้าเอง เจ้าชายพีรันเริ่มเข้าใจว่าเสียงเหล่านั้นมาจากความกลัวในใจของเขาเอง และเขาต้องการเรียนรู้ที่จะยอมรับตนเองในแบบที่เขาเป็น หลายเดือนผ่านไป ร้านกระจกของเอเลนากลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนมาเพื่อค้นพบตัวเอง และเรียนรู้ และเรียนรู้ที่จะมองคนอื่นด้วยความรักและเมตตา แต่ในคืนหนึ่ง เอเลนาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ผิดปกติในร้าน วันหนึ่งหญิงสาวชื่อจันทรา ผู้ซึ่งเป็นช่างทอผ้าฝีมือดี แต่เธอกลับรู้สึกว่าชีวิตของเธอขาดความหมาย และเธอมักจะหลบหนีจากความจริงที่อยู่ในใจของเธอ เธอเข้ามาในร้านกระจกวิเศษของเอเลนาด้วยความหวังว่าจะได้พบคำตอบในสิ่งที่เธอตามหา เมื่อจันทรามองเข้าไปในกระจก เธอเห็นภาพของเธอตอนเด็กๆที่กำลังร้องไห้ในความมืดมิด เธอจำได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เธอเสียพ่อแม่ไปในอุบัติเหตุทางเรือ ภาพนั้นทำให้จันทรารู้สึกเจ็บปวด และคิดว่าเธอได้เก็บซ่อนความเจ็บปวดนี้ไว้ลึกๆในใจมาโดยตลอด เอเลนาพูดด้วยความอ่อนโยน จันทรา บางครั้งการซ่อนความเจ็บปวดไม่ใช่คำตอบ แต่การเผชิญหน้าและยอมรับมันต่างหากที่จะทำให้เจ้าเข้มแข็งขึ้น จันทราเริ่มร้องไห้และยอมรับความเจ็บปวดของเธอ ในที่สุด เธอรู้สึกว่าหัวใจของเธอเบาบางลง และเธอก็เริ่มเห็นแสงสว่างของความหวังในกระจก เธอเริ่มเข้าใจว่า แม้เธอจะสูญเสียคนที่รักไป แต่ความรักของพ่อแม่ยังคงอยู่ในใจของเธอเสมอ ในคืนหนึ่ง เอเลนาก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ผิดปกติในร้าน กระจกวิเศษเริ่มเปล่งแสงสว่างแรงขึ้น และมีเสียงลึกลับดังก้องขึ้นมา เวลาของเจ้าหมดแล้วเอเลนา เจ้าต้องคืนกระจกนี้ให้กับข้า เอเลนารู้ทันทีว่าถึงเวลาแล้วที่เธอจะต้องคืนกระจกวิเศษนี้ให้กับภูตแห่งป่าลึก ผู้ที่ให้กระจกนี้กับเธอเมื่อหลายสิบปีก่อน เพื่อใช้ช่วยเหลือผู้คนในการค้นหาความจริงในใจ เธอตัดสินใจเรียกมาลินี รัตนา การัน และเจ้าชายพีรัน รวมถึงจันทรา มาที่ร้านเพื่อบอกลาพวกเขา และขอบคุณสำหรับเวลาที่ได้ร่วมกันค้นพบและเรียนรู้ แต่ทันใดนั้น กระจกวิเศษก็แตกออก และแสงสว่างในกระจกก็หายไป เอเลนาและทุกคนในร้าน พบว่าพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับพลังลึกลับที่เกิดขึ้น พวกเขารู้สึกเหมือนถูกดูดเข้าไปในมิติแห่งใหม่ ที่เป็นทั้งความมืดมิด และแสงสว่างที่ตัดสลับกัน ภูตแห่งป่าลึกปรากฏตัวขึ้น และกล่าวว่า เจ้าทั้งหลายที่ได้ผ่านการทดสอบมากมาย แต่ยังมีการทดสอบครั้งสุดท้ายที่พวกเจ้าต้องเผชิญ นั่นคือการหันมาเผชิญหน้ากับความกลัวที่ลึกที่สุดในใจของพวกเจ้า มาลินี รัตนา การัน เจ้าชายพีรัน และจันทรา ต่างเห็นภาพของความกลัวที่ลึกที่สุดของพวกเขาปรากฏขึ้นตรงหน้า มาลินีเห็นตัวเองที่ถูกทอดทิ้งอยู่ในความมืด รัตนาเห็นตัวเองในความโกรธที่ไม่อาจควบคุมได้ การันเห็นตัวเองที่ไม่เคยก้าวข้ามความกลัว และเจ้าชายพีรันเห็นตัวเองที่ล้มเหลวต่อหน้าประชาชน จันทราเห็นภาพของตัวเองที่ต้องอยู่คนเดียวตลอดชีวิต แต่ทุกคนก็รวบรวมความกล้าและความเชื่อมั่น พวกเขาร่วมกันเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น และในขณะที่พวกเขาทำเช่นนั้น ความมืดมิดเริ่มสลายไป กลายเป็นแสงสว่างที่อบอุ่นที่ไหลเข้ามาแทนที่ ภูตแห่งป่าลึกยิ้มและกล่าวว่า พวกเจ้าได้พิสูจน์แล้วว่าเจ้ามีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความกล้าและความเมตตา กระจกวิเศษอาจไม่จำเป็นอีกต่อไป แต่ความรักและความเข้าใจที่เจ้ามีจะเป็นแสงสว่างนำทางให้พวกเจ้าตลอดไป ทุกคนยิ้มและกอดกัน พวกเขารู้สึกว่าตัวเองได้เติบโตขึ้นและพร้อมที่จะเผชิญชีวิตด้วยหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและความเมตตา ซึ่งเป็นกระจกวิเศษของหัวใจที่แท้จริง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่นิทานเรื่องหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ